หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วค่ะ หิวข้าวแล้ว คิดหยังบ่ออกบอกบ่ถืก ตำมะละกอ คิดหยังบ่ได้บอกบ่ถืก ตำมะละกอ ปีใหม่มานี่ ข่อยตำมะละกอสู่ผัวข่อยกินมื้อละสองรอบ มื้อนี้อีก เพราะว่าคิดหยังบ่ออก ตำบักกอ บ่แม่นหยังดอกค่ะ ก็สิตำบักกอ มาแต่บ้านได้บักกอมาหลาย คันบ่ฟ้าวกินมันสิเหี่ยวถิ่มเบิด เพราะฉะนั้นเราต้องรีบตำบักกอ พริก พริกใส่ค่ะ พริกใส่ เอาเผ็ดๆ จวดๆ จัดๆ เลยค่ะ กระเทียมใส่นำค่ะ กระเทียมใส่นำ บ่ได้ยาก ตำบักกออยากให้มันแซ่บ บ่ได้ยาก ผงปรุงเครื่องใส่หน่อยๆ แน่ บ่ต้องใส่หลาย นี่ปลาร้าเฮา โอ้ นี่ๆๆๆ ผู้ใดมักน้ำตาลปี๊บก็เอาน้ำตาลปี๊บ ผู้ใดมักน้ำตาลทรายก็เอาน้ำตาลทรายเด้อ มันขึ้นอยู่กับผู้มัก ใส่อีหยังก็แซ่บคือกันเบิด สำหรับศิรินภานี่ ชอบตำมะละกอใส่น้ำตาล จึ้ง มันมีรสชาติหวานนิดๆ นี่ สูตรเด็ดของเรา ปลาร้า จืด ใส่หลายๆ โลด ปลาร้ามันนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หน่อยๆ ก็บ่นัวซ้ำ ต้องใส่หลายๆ เอาของมันก่อนพี่น้อง ใส่ล่ะ <laughs> จับจักหน่อย เอามาสีก เอามาสีก เอามาสีก
ว้าว
บักเขือเทศหน่อยบ่มี ใส่บักเขือเทศใหญ่ไปเลยค่ะ ใส่มะกอกลูกหนึ่งค่ะ บ่ต้องบีบค่ะ เพราะมันสิส้ม <laughs> ใส่มะนาวด้วยค่ะ บ่ต้องบีบค่ะ คันบีบมันสิส้มค่ะ คันผู้ใดมักส้มก็จั่งบีบใส่เด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักส้มได้โปรดอย่าบีบใส่เด้อค่ะ เพราะมันสิเปรี้ยวแฮง มะเขือเหลืองพร้อม เอาแล้ว เอ้า เฒ่าเอ้ย เฒ่า มากินข้าวเด้อ เร็ว
ๆ ได้หยังกินเด้อเนี่ย
ฮะ
ได้หยังกิน
ตำบักกอแล้วเฒ่า
ตำบักกอ
แซ่บ
บ่อยากตำบักกอ บ่อยากตำบักกอ
กูมาเงิดหลายแท้เนาะ
บ่กิน
เอ้า
ตำบักกอแซ่บแล้ว เอาเข้ามา เข้ามา